สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พามาเก็บดอกไม้นะคะ ดอกไม้จากธรรมชาตินะคะ สวยๆ นะคะ เบิ่งดูล่ะพี่น้อง แต่ว่าดอกอันนี้ฝรั่งเพิ่นกินอยู่เด้อจ้าเด้อ ดอกอันนี้ เนี่ย ดอกนี้เพิ่นเก็บเป็นกินอยู่จ้า เก็บไปใส่อันหน้าเค้กหน้าสลัดเพิ่นนะคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย หญ้าก็หลาย หญ้าเอ็นยืดก็หลายค่ะพี่น้องเอ้ย งามอ่อนซ้อนในมือค่ะ สวยงามจริงๆ เดี๋ยวนะ อันดอกผักเสี้ยน ดอกผักเสี้ยนกำลังสิแก่นะคะ หญ้านี่นุ่มนุ่ม หญ้านี่นุ่มอีหลีพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันเรือนะ เรือสำราญผ่านบางยานะคะ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกคนนะคะ ทักทายกันมื้อละเล็กมื้อละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งวิวทิวทัศน์ไปนะคะ นี่แหละค่ะ อยู่จังซี่แหละพี่น้อง งามบ่คะ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติ เบิ่งดอกนี่ อันเบิ่งต้นหญ้าเอ็นอ่อนดูก่อน เต็มอยู่พี่น้องดู มีแต่กอใหญ่พุ้นน่ะ พุ้นพี่น้อง มีแต่กอใหญ่อุ้มลุ่มยุ่มๆ อยู่นี่มา กอใหญ่อีหลีนะคะ ธรรมชาติจริงๆ นะคะ อันนี้เป็นท่าเรือค่ะพี่น้อง ท่าเรือเอาเรือลงนะคะ เบิ่งดอกอันเบิ่งหญ้าเอ็นยืดข่อยเนี่ย งามบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ แต่กอใหญ่ๆ แหม พุ้นน่ะ เบิ่งดอกนี่งามงามพี่น้องเอ้ย เออ ให้นั่งถ่ายจั่งซี้งามเนาะ ให้เบิ่งกันเบิ่งสบายหูสบายตาเนาะค่ะเนาะ อยู่กับธรรมชาติจ้า อยู่กับธรรมชาติเนาะพี่น้องเอ้ย ข่อยละออนซอนแหมพี่น้อง อากาศก็ดีนะคะ อากาศก็ดี งามงามพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ นี่ท่าเรือนะคะ ท่าเรือลง ท่าเรือลงนะคะ อันนี้ข้อยก็เก็บไปใส่อันทอดไข่ได้จ้า นี่นะจ้า เนี่ย เก็บดอกไปใส่ทอดไข่จ้า เนี่ย เห็นปะคะ เนี่ย ไปใส่ทอดไข่จ้า แซ่บแซ่บเนี่ย มันก็ผึ้งก็มาตอม เพราะมันหวานเด้ นะคะ ดูสิ มันเป็นหยัง ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ งามเนาะค่ะเนาะ ข่อยละออนซอนดูล่ะ อันนี้ท่าเรือนะคะ ท่าเรือเอาเรือลงนะคะ เรือลงเรือขึ้นตรงนี้นะคะ สวยงามธรรมชาติ เดี๋ยวช่วงบ่าย ช่วงบ่าย ถ้าเกิดว่านั่นเนาะ สิย่างพาย่างไปเล่นทางพู้น ทางพู้นมันสิเป็นชายหาดนะคะ เป็นหาด หาดเล็กๆ นะคะ หาดเล็กๆ นะคะ เบิ่งได้เป็นหยังพี่น้อง กินได้นะคะ ดอกนี้กินได้นะคะ พี่น้องเอ้ย ดอกนี้กินได้ เพิ่นพาข้อยเก็บไปกินเนี่ย เนี่ยข้อยก็ไปใส่ทอดไข่เสยแล้วเนี่ย แซ่บพวกนี้แม่ เนี่ย ดูสิ เห็นไหมคะ สวยงามธรรมชาติจริงๆ ค่ะ พี่น้องเอ้ย เรืออยู่ในแคมป์ประมาณ 300-400 ลำนะคะ เรืออยู่ในแคมป์นี่ ทิวทัศน์นะคะ สวยงาม ธรรมชาติจริงๆ นะคะ สวยงาม เฮาเบิ่งเฮามันก็สบายหูสบายตาเนาะพี่น้องเนาะ ดูล่ะ เห็นปะคะ ฝั่งทางนั้นก็เป็นคน เขาเจ้าก็นั่งกัน ตายายสองตายายก็นั่งตากแดดกันนู่นล่ะ ปั่นจักรยานมานั่งตากแดดกันพี่น้องเอ้ย จะแม่นมีความสุขกันเนี่ยว่ะ เว้าก็เว้าเนาะ อันผู้เฒ่าฝรั่ง อันว่าประเทศใดเนาะ เขาเจ้าละมีความสุขบัดเฒ่าแหม เพราะว่าจั่งใดล่ะ แม่นเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดงานราชการก็ซ่าง เฮ็ดงานธรรมดา เขาเจ้าก็มีเงิน อันเงินที่เขาเจ้าเก็บมาสะสม อันที่เขาเจ้าจ่ายภาษีมาไว้แหมจ้ะ เขาเจ้ากินเงินภาษีเขาเจ้าหั้นแหล้ว จะแม่นดีหยังวะ พุ้นน่ะ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย พุ้นอยู่แก่นั่นก็พ่อใหญ่ลาวปาเสื่ออยู่พุ้น เฮ็ดหยังนอพ่อใหญ่นี่นอ ค่ะ สวยงามจริงๆ ค่ะ เบิ่งไม้ เบิ่งต้นไม้ต้นไร อุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้อง โอ้ย พยายามไปเบิ่งดอกอันผักอัน ดอกผักชีล้อมแหม กำลังงามเลย ดอกอันนี้ก็งามพี่น้องดูล่ะ จิ้มลิ้มดีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งในต้นหญ้าอันเอ็นยืดข่อย จะมันใหญ่ จะมันยาว โอ้ พุ้นน่ะ เห็นดอกผักชีล้อมบ่จ้า ดอกผักชีล้อมขาวเต็มที่เลยจ้าเนี่ย ดอกผักชีล้อมนะคะ ดอกผักชีล้อมนี่ เอาไปใส่แจกันอยู่บ้านนี่ มันไว้ได้โดนโดนนี่ เนี่ย ธรรมชาติสวยงามจริงๆ พี่น้องเอ้ย ดอกผักชีล้อมจ้า งามบ่จ้า ธรรมชาติจริงๆ นะ ข่อยละออนซอนพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูล่ะ พุ้นน่ะ อันตัดหญ้าเด้ เห็นบ่ สิจ่งแต่อันนี้ไว้ ริมหนองไว้นะคะ เป็นบรรยากาศ โอ้ ดอกอันนี้ก็งามกว่าพี่น้อง อันดอกผักติ้วตัวนี้น่ะ โอ้ย ดอกผักติ้วตัวนี้น่ะ เออ งาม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  ดอกผักติ้วพุ้นน่ะพี่น้อง ผักติ้วที่ข่อยอันเด็ดไปกินกับป่นกับลาบแม่เนี่ย เนี่ย ดอกผักติ้ว โอ้ งามว่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติข่อยงามบ่ อยู่จั่งซี้ล่ะจ้า เมื่อใดบ่ได้มาก็อยู่บ้าน แล้วก็ย่างเล่น อุ้งดู เบิ่งกอหญ้าเอ็นยืดเด้อพี่น้องเอ้ย ยาวอีหลีเด้ กอใหญ่พร้อมนะคะ มึงดูล่ะ พุ้นน่ะ พุ้น กอใหญ่อีหลีเด้ อันนี้ถ้าลงไปเล่นเหมือนเดิมนะคะ ย่างลงไปเล่นในอันข้างล่างนี่ก็ได้นะคะ ดูสิ ธรรมชาติจริงๆ ค่ะ อันนี้จักหน่อยก็สิเป็นดอกเด้นี่ จ่งไว้นี่ จ่งไว้ให้มันเป็นดอกเด้จ้า บ่แม่นหยังเด้นี่ เนี่ย จ่งไว้ให้มันเป็นดอกนะคะ อุ้ย หญ้ายืดงามอีหลีเด้ยังวะ เนี่ย จักหน่อยก็เป็นดอกซุมนี่จ้า นี่นะคะ สวยงามจริงๆ ธรรมชาติจริงๆ นะคะ โอ้ย จุ่มลุ่มจิ้มลิ้มดีพี่น้องด้วยล่ะ สวยงามธรรมชาติ นี่แหละจ้า คนเฮาเนาะ ธรรมชาติมันงามอยู่แล้วนะ บ่จำเป็นต้องตกแต่งอีหยังมากมายเนาะ ธรรมชาติเนาะ สวยจริงๆ ข้อยก็อยู่แบบง่ายๆ จั่งซี้แหละพี่น้อง ใช้ชีวิตง่ายๆ เรียบง่าย บ่ได้ใช้ชีวิตยุ่งยากนะคะ บ่ได้เปลี่ยนแปลงเจ้าของอีหยังนะคะ บ่ได้เปลี่ยนแปลง บ่ได้ปรับตัวหยังนะคะ อยู่คือจั่งอยู่บ้านเฮานี่แหม แต่ว่าข้อยว่าข้อยดีกว่าอยู่บ้านเฮาอีกนะ เพราะบ้านเฮามันธรรมชาติจั่งซี้มันหายากเด้ เว้าก็เว้าเด้อพี่น้องเด้อ อีหลีเด้ บ้านเฮาหายากอยู่เด้อ ธรรมชาติแบบนี้นะคะ เอาคลิปนี้ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งธรรมชาตินำกันเนาะจ้าเนาะ กันจั่งใดกันนั่นก็กดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์อิหยังให้แหน่เด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็จะเฮ็ดถ่ายคลิปงามๆ มาให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามจ้า ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจนะคะ ชูส ชูด